สำนักข่าว BBC รายงานว่า สำนักพระราชวังบักกิงแฮมของอังกฤษปฏิเสธคำร้องของทางการเอธิโอเปีย ที่ขอให้ส่งพระศพเจ้าชายอาเลมาเยฮูแห่งเอธิโอเปีย ซึ่งถูกฝังอยู่ภายในพระราชวังวินเซอร์ในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยเจ้าชายอาเลมาเยฮูเสด็จมายังสหราชอาณาจักรเมื่อครั้งมีพระชนมพรรษาเพียง 7 ปี ต่อมาพระมารดาของเจ้าชายสิ้นพระชนม์ระหว่างทาง สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียทรงตัดสินพระทัยอุปการะ และให้เจ้าชายน้อยได้รับการศึกษาที่สมควร แต่เมื่อเจ้าชายอาเลมาเยฮูพระชนมพรรษาเพียง 18 ปี ก็ได้สิ้นพระชนม์ลงอย่างกระทันหัน พระศพจึงถูกฝังไว้ที่อังกฤษ ทางด้านนายฟาซิลไมนัส ผู้สืบเชื้อพระวงศ์กล่าวว่า ขอให้อังกฤษส่งพระศพเจ้าชายกลับมา เพราะเป็นประเทศบ้านเกิดของพระองค์ และไม่ถูกต้องที่พระศพเจ้าชายอาเลมาเยฮูถูกฝังในอังกฤษ อย่างไรก็ตามโฆษกสำนักพระราชวังบักกิงแฮมระบุว่า การย้ายพระศพของเจ้าชายจะส่งผลกระทบต่อศพอื่นๆที่ฝังในโบสถ์น้อยเซนต์จอร์จภายในพระราชวังวินเซอร์ และที่ผ่านมาสำนักพระราชวังเคยรับรองคำขอจากผู้แทนเอธิโอเปียให้มาเยือนโบสถ์เซนต์จอร์จ